ก็วิ่งผ่านนี่ใช่ไหมฮะ
ครับผ่านนี่
เอาที่เดิมก็ได้
1 2 3 4 1 2 3 4 ชาติเกียรติวินัยการอดทนเรียนในสิบพันหกพันสองไปเลย
รถติดรถ
ก็จิ้มตาหัวหน้า
สั่งพร้อมครับ
หมู่ตกท้ายปืนให้สัญญาณการเคลื่อนที่ทุกคนหันหน้าไปยังผู้ขับหมู่ หมู่ตกท้ายปืน
อ้าวพร้อมตกท้ายปืนสั่งเคลื่อนที่เอ้ย แต่ช้าช้าเนี่ย ช้าก่อนถึงต้องสั่งหมอบเลย กระมู
หมายเลข2จะอยู่ด้านซ้าย สำหรับการปฏิบัติของนักเรียนหมายเลข1เริ่มยิงสำหรับการปฏิบัติของ นักเรียนทั้งหมายเลข1และหมายเลข2ให้ปฏิบัติดังนี้ ห้ามไกลและทำการเคลื่อนที่ไปยังจุดยิงที่2เมื่อไปถึงจุดยิงที่2ให้ทำการยิงต่อเป้า
หลังใครใช้กล้องตัวใหญ่นี่
เอาพี่เอาอย่างนี้หน่อยได้ไหมล่ะเพราะมันไม่ได้ออกสนามฝึกใช่ไหม เอาเป็นการถอดประกอบในห้องเรียนได้ไหมพี่ เอาเป็นการถอดประกอบ แล้วก็คงไม่เป็นไรพี่เอาเพราะว่า
พี่ตรงนี้ถ่ายไหม
เขาจะตัด
ถ่ายดิ
เพราะตอนนี้มันถ่ายได้แค่สถานีเดียว
กระสุน1ซอง13 นัด1 นัด บรรจุ
เอาไปอยู่หน้าแน่พี่
ห้ามไกลให้สัญญาณห้ามไกล
เพื่อที่แบงหน้าในวิธีการโผ นะครับ ไปเลย
วิ่งเลย
ครับ
น่าสวยเว้ย ไอ้ชมเองเว้ย
ชมตัวเอง คนบ้านี่หว่า
ร้อยครับ เรียบร้อยครับก่อนเล่นเทนนิสด้วยกัน เพราะว่าผมเคยเจอพี่จริง
ไปเคยไป
ที่นู่น
ครับ ขอบคุณมากครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากน้องๆทุกคน
ไปไหนอีกคนนึงอ่ะ